นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
จังหวัดกาญจนบุรีร่วมถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศการเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วันที่ 25 มิถุนายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและบุคลากรในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 พรรษา เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือ Zoom โดยถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติชั้น 2 วัดเขียนเขต พระอารามหลวง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายปรีชาเดชพันธ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี สำนักงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขแจ้งว่า คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ได้จัดการประชุมคณะอนุกรรมการครั้งที่ 2/2566 โดยมีประชุมมติเห็นชอบให้จัดพิธีเจริญพระพุทธคุณ พระพุทธมนต์ถวายพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ พระประวัติ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 มงคลพระชันษา 96 ปี พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระผู้มีญาณสืบมาแต่วงพระอริยเจ้าทรงเป็นผู้มีธรรมวิธีอันละเอียดอ่อนทรงเป็นผู้นำพระสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้งปวงทรงเป็นอาจารย์ผู้ทรงไว้ซึ่งปริยัติธรรมคือพระไตรปิฎกปรากฏพระนามฉายาในทางสงฆ์ว่าอัมพโรทรงงดงามในพระศาสนาด้วยทรงพระปรีชากว้างขวางในพระอุดมปาพจน์คือพระธรรมวินัยทรงดำรงพระเกียรติโดยปราศจากมลทินและทรงเป็นครูสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาด้วยเหตุที่ทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใสทรงเป็นที่พึ่งผู้แกล้วกล้าและมีพระปรีชาฉลาดเฉลียวทรงเป็นผู้ยังความเจริญแก่กิจการพระธรรมทูตทรงเป็นใหญ่ในสงฆ์ทั้งปวงคือทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกที่ได้รับพระราชทานสถาปนาในรัชกาลที่ 10 ทรงยังแสงสว่างแห่งแบบอย่างอันดีงามให้บังเกิดโดยเจริญรอยตามสมเด็จพระอุปัชฌาย์คือสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถรทรงเป็นที่ตั้งแห่งความเคารพของพุทธบริษัททรงงดงามในพระวิปัสสนาธุระทรงพระศีลาจารวัตรอันไพบูลย์ทรงเป็นอนุสิทธิ์ผู้สืบวงศ์สมณะมาแต่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงเป็นเจ้าผู้เจริญในทางธรรมทรงเป็นราชาแห่งหมู่สงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศล งานฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 วันที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา ณ วัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้พระอารามหลวงตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 โดยมีพระเทพปริยติโสพลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมาว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศนายอธิสารอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจทหารและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 8 รอบ 96 พรรษานับเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทยในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโร องค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เวียนมาบรรจบอีกครั้งครบรอบ 96 ปี ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระนามเดิมอัมพร ประสัตพงศ์ฉายาอัมพโร เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยทรงเริ่มดำรงตำแหน่งในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม 2 เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต แม่กองงานพระธรรมทูต และนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นอกจากนี้ในช่วงเย็นจังหวัดกาญจนบุรีกำหนดจัดพิธีเจริญพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนาถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป ณ ศาลาการประเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้ พระอารามหลวง ตำบลบ้านใต้อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ วันที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ ศาลาการประเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้ พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเทพปริยติโสพล เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ พร้อมด้วย ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสรรอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี โดยในพิธีประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา ถวายธูปเทียนแพหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ต่อจากนั้นประธานสงฆ์ได้นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรและกราบลาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาและกราบลาหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นอันเสร็จพิธีสส.พรรคเพื่อไทยป้ายแดงรุดเยี่ยมให้กำลังใจคณะครูและผู้ปกครองนักเรียนหลังโรงเรียนบ้านหนองจันประสบอัคคีภัยเสียหายกว่าล้านบาท จากกรณีไฟไหม้อาคารเรียนโรงเรียนบ้านหนองจันหมู่ที่ 4 ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเหตุทำให้ห้องเรียนของเด็กนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 ห้องผอ.โรงเรียน ห้องพยาบาล ห้องธุรการ ห้องคอมพิวเตอร์ ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด และนอกจากนี้ทรัพย์สินประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ 15 เครื่อง โน้ตบุ๊ก 3 เครื่อง ทีวี 4 เครื่อง โต๊ะเก้าอี้ แอร์ ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเช่นกัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทางโรงเรียนประกาศปิดและหยุดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ 26-30 มิถุนายน 2566 ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ที่ศาลาการประเรียนวัดหนองจันหมู่ที่ 4 ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวอุทัยเพ็ญจู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจัน นายพงธกร โพพรม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้ว รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองจันทุกระดับชั้น ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางร่วมกันในเหตุการณ์ประสบอัคคีภัยที่เกิดขึ้น โดยนายศักดาวิเชียรศิลป์อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 4 พรรคเพื่อไทย ได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมเดินสำรวจอาคารที่ได้รับความเสียหาย ทั้งนี้นายศักดาวิเชียรศิลป์กล่าวว่าหลังจากทราบข่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้ถูกไฟไหม้ทำให้อาคารห้องเรียนได้รับความเสียหายตนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและเมื่อทราบว่าทางโรงเรียนจะมีการประชุมในวันนี้จึงถือโอกาสเดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจคณะครูและผู้ปกครองนักเรียนทุกคนส่วนแนวทางในการช่วยเหลือจะหาแนวทางร่วมกันอีกครั้งหนึ่งต่อไปด้านนางสาวอุทัยเพ็ญจูผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจันกล่าวว่าจากการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นพบห้องเรียนจำนวน3ห้องห้องคอมพิวเตอร์จำนวน1ห้องห้องธุรการจำนวน1ห้องและอุปกรณ์ภายในเช่นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ15เครื่องโน้ตบุ๊ก3เครื่องทีวี4เครื่องโต๊ะเก้าอี้แอร์ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดทั้งนี้ยังไม่ทราบว่าค่าความเสียหายอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่แต่เบื้องต้นคาดว่าค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 บาท ส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้ต้องรอผลพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจแจ้งผลมาให้ทราบเสียก่อนสำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงป.6 จำนวน 111 คนให้หยุดอยู่ที่บ้านไปก่อนหากพร้อมเปิดการเรียนการสอนจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบอีกครั้งหนึ่งกาญจนบุรีน้องโอริขาลุยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนขายสารพัดยำช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวสร้างรายได้เกือบหมื่นต่อวันผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตลาดนัดเรสซิตี้ตลาดหวยอลเวง30 ล้านอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหากพูดถึงที่นี่ทั้งขาประจำขาจรที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่แน่ๆแต่สำหรับอีกมุมหนึ่งของการจัดเป็นตลาดนัดที่มีทั้งของสดของปรุงสดใหม่แต่ละวันแล้วก็มีมุมน่ารักของแม่ค้ารุ่นจิ๋วที่จะชินสายตากับการใส่ชุดนักเรียนมาขายของกับร้านขายยำที่ลูกค้าพาเหรดเรียงต่อคิวกันมาออเดอร์กันอย่างรัวๆไม่ขาดสายการันตีกันเป็นเสียงเดียวกันถึงความแซ่บเวอร์ปากเจอจริงๆไม่เป็นสองรองใครกับพื้นที่นี้เลยร้านสารพัดยำของสาวน้อยสุดน่ารักโอริน้องสาวเฮียบิวพริ้วไหวยิ้มหวานเจี๊ยบลูกสาวเสี่ยบิ๊กคุณป๋ามาเท่หล่ออันดับต้นของตลาดนัดเรสซิตี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องโอริหรือนางสาวชุติการมั่งอานะ นักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยถึงความรู้สึกส่วนตัวอยากช่วยพ่อลดผ่อนเบาภาระรู้สึกดีใจที่ได้มาลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่เคยคิดอายกับสิ่งสิ่งนี้เลยซึ่งตอนนี้ตัวเองก็เรียนใกล้จบระดับมัธยมตอนต้นแล้วเมื่อจะศึกษาต่อไปในอนาคตก็จะต้องใช้เงินเยอะขึ้นไปเรื่อยๆในการเล่าเรียนในระดับชั้นต่อไปซึ่งพอมีรายได้ก็จะได้เก็บไว้ใช้ในการเล่าเรียนอีกทางอีกมุมหนึ่งพ่อก็เป็นพ่อค้ามาตั้งแต่เรายังเด็กเราเห็นภาพนี้มาตลอดก่อนหน้านี้เราก็ช่วยงานพ่อบ้างกับการทอดไก่ขายของหน้าร้านเป็นประจำหลังเลิกเรียนอยู่แล้วบวกกับอยากหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนอกจากรายได้ประจำของทางร้านพ่อที่ขายไก่ทอดอยู่แล้วก็เลยมาลงตัวที่การขายยำซึ่งปัจจุบันมีลูกค้าทั้งขาประจำขาจรเข้ามาอุดหนุนกับร้านของหนูอย่างล้นหลามร้านยำจะขายวันจันทร์อังคารพุธศุกร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 19:30 น.หากชอบรสชาติสนใจจะให้ออกร้านก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งติดต่อได้ที่คุณพ่อหนูเลยขอเป็นเวลาหลังเลิกเรียนหรือไม่ก็วันหยุดจะสะดวกมากๆหมายเลขโทรศัพท์ 065-514-7056 ขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับทุกคนที่เมตตาหนูน้องโอริค่ะสุดท้ายก็อยากฝากบอกถึงเพื่อนๆว่าหากมีเวลาว่างก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่าอายถ้าเราได้มีโอกาสทำกินเพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครองอีกทางด้วย
ก็ ช่วยพ่อค่ะ และทีนี้เหมือนแบบว่าอยากทำเป็นของตัวเองก็เลยมาขายยำพ่อขายไก่ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เหมือนแบบว่าพอมือเริ่มว่างแล้วก็เลยอยากมาขายยำเป็นของตัวเอง
อืมฟัง
ก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
เหรอขายดีไหม
ได้เรื่อยๆค่ะ ไม่ถึงกับว่าแย่ มีวันจันทร์อังคาร แล้วก็ศุกร์อาทิตย์ค่ะ
อืมฟัง
ก็อยากให้มาลองทำลองมาแบบว่า ทำงานดูบ้าง ลองใหม่ๆ ไม่อยากให้แบบว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนไป ทั่วอะไรอย่างนี้ มีความสุขมากกว่า ได้ใช้ตังค์ของตัวเองแล้วไม่ต้องขอใคร
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมการประกวดดนตรีโฟล์กซองเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดประจำปี 2566 เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 13:30 น.ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรีชั้น 2 อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมิน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวดดนตรีโฟล์กซองเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดประจำปี 2566 เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด โดยมีนางรัชนีโพธิสัตยาพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมา นายศักรินทร์ทุมเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศพงศ์วัฒนายากร ผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอข้าราชการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกาญจนบุรี และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด และสนองต่อนโยบายในทุกระดับ โดยเฉพาะปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ เปรียบเสมือนต้นกล้าที่เป็นเยาวชนที่พร้อมเจริญเติบโต เป็นกำลังหลักของสังคมและประเทศชาติ ได้มีเวทีให้เยาวชนใช้ดนตรีต่อต้านยาเสพติด เพื่อปลูกฝังทัศนคติให้ห่างไกลจากยาเสพติด และรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดสร้างแรงบันดาลใจ อยากจะใช้สื่อดนตรีเป็นกระบอกเสียงในการทำงาน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคม และสามารถสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีความสนใจอยากจะใช้บทเพลงสร้างสรรค์มาพัฒนาเป็นสื่อ รณรงค์ให้กลุ่มเพื่อนนักเรียนเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ในสังคม ให้ห่างไกลจากยาเสพติด มีความมุ่งหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหายาเสพติดที่จะเกิดขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นได้ กิจกรรมในงานประกอบด้วยการอ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด การกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด การมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดจำนวน 3 ทุน ทุนละ 20,000 บาท และการประกวดดนตรีโฟกซองจากเยาวชนทั้งสิ้น 15 ทีม โดยใช้เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงไทยสากล และเพลงไทยลูกทุ่งอย่างละ 1 บทเพลงในการประกวด จังหวัดกาญจนบุรีจะประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ครั้งที่ 2/2566 วันที่ 27 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 2/2566 โดยมีนางสาวสุนันทาจำปาเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อรายงานความคืบหน้าการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ 2566 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทั้ง 13 อำเภอ และตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี และการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและการดำเนินงาน โครงการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่นอกจากนี้ มีรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2566 เช่น การดำเนินโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 กิโลเมตร ถนนพาราซอยซีเมนต์ เพื่อทำการศึกษาในด้านต่างๆอย่างรอบคอบ อาทิ เรื่องการกำหนดราคากลาง เรื่องสารเคมีที่นำมาผสมน้ำกับยางพาราต้องมีใช้อย่างแพร่หลายไม่เป็นการผูกขาดหรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ผลิตไม่กี่รายรวมถึงการถอดรูปแบบรายงานการก่อสร้างความมั่นคงถาวรและความคุ้มค่าของถนนพาราซอยซีเมนต์ที่ชัดเจนและมีมาตรฐานเดียวกันโดยคำนึงถึงประโยชน์ของเกษตรกรอย่างสูงสุดโครงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV การดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานการดำเนินโครงการก่อสร้างสนามกีฬาหญ้าเทียมพร้อมทางเดินปูพื้นด้วยยางพารานวัตกรรมและการดำเนินโครงการปรับปรุงเกรดบดอัดถนนลูกรัง
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดีต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดีผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการสนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชนและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจำหน่ายนิลแท้เครื่องประดับสินค้าคัดสรรโอท็อประดับ5ดาวชนะเลิศระดับประเทศของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรีรับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ1 ปีมีครั้งเดียวนิลแท้เนื้อดีคุณภาพดีต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการโทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดยคุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องทานรัก